การกินมัทฉะน้ำมะพร้าวครั้งแรกของเรานะคะบุ๊คไม่แพ้โลกไม่แพ้วันนี้มารีวิวมัทฉะน้ำมะพร้าว เลยจ้าเป็นการกินมัทฉะครั้งแรกของบุ๊กนะคะ ลองทั้งทีเราก็ลองเป็นมัทฉะน้ำมะพร้าวเลย อันนี้ก็คือบุ๊กแพ้นมส่วนตัวในบุ๊กแพ้นมแล้วปกติเนี่ยบุ๊กก็ไม่ไม่ค่อยกินมัทฉะนะคะ อันนี้จะเป็นการชงมัทฉะครั้งแรกของบุ๊กบุ๊กเลือกเป็นมัทฉะน้ำมะพร้าวนะคะ อันนี้ก็คือเป็น two in one ซองแบบนี้ค่ะทุกคนอ่ะเขามาเป็นซองแบบนี้คือเราสามารถฉีกแล้วก็ผสมน้ำแล้วก็ shake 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 แล้วก็ทานได้เลยนะคะ อันนี้เขาบอกให้เติมน้ำอุณหภูมิห้องหนึ่งร้อยมิลลิลิตรอ่ะอันนี้นะคะเป็นมัทฉะน้ำมะพร้าวมาลองความที่บุ๊กแพ้นมอะเนาะบุ๊กก็จะแบบว่าสรรหาอะไรที่ที่บุ๊กไม่แพ้ อันนี้บุ๊กก็ใช้เป็นแก้ว shake โปรตีนนะคะ บุ๊กใส่น้ำมาแล้วหนึ่งร้อยมิลลิลิตรนะไปเลยค่ะ ตื่นเต้นอะเป็นการแบบกินมัทฉะครั้งแรกของบุ๊กนี่นะคะ นี่เป็นแบบนี้ กินมัทฉะตีมาเลยค่ะทุกคนอ่ะนี่นะคะ เทลงไปเลย ทุกคนเห็นสีปะอ่ะดูสีสิ กลิ่นก็คือเป็นมัทฉะแต่ว่าเขาไม่ได้เหม็นเขียวนะทุกคน ปิดฝาให้สนิทนะทุกคน อันนี้บุ๊กใช้เป็นน้ำอุณหภูมิห้องนะทุกคน การกินมัทฉะก็จะไม่น่าเบื่ออีกต่อไปทุกคน อุ้ยทุกคนเขาไม่มีแบบว่าตกตะกอนเลยนะ ให้ดูนี่เห็นไหมมามัทฉะน้ำมะพร้าวครั้งแรกของบุ๊กนะคะ มาดูกัน โอ้สีสวยมากทุกคน ว้าวดูสิสีสวยดูดีน่ากินมากทุกคนนี่นะคะ อ่ะมาการกินมัทฉะครั้งแรกของฉัน มัทฉะครั้งแรกของบุ๊กกันค่ะ อันนี้เป็นมัทฉะน้ำมะพร้าวนะคะ เป็นผงมัทฉะน้ำมะพร้าวแท้ๆ อุ๊ยหอมน้ำมะพร้าวมากทุกคน หอมน้ำมะพร้าวแล้วก็หอมกลิ่นมัทฉะ หอมน้ำมะพร้าว หอมกลิ่นมัทฉะ แล้วก็ไม่เหม็นเขียว เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าคนที่เออไม่เคยทานมัทฉะแล้วก็เป็นคนที่ปกติกินหวานร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ เป็นคนที่กินหวานมากๆ เออเป็นคนที่ติดหวานนะทุกคนอะ หอมน้ำมะพร้าวแล้วก็ เป็นมัทฉะที่ไม่เหม็นเขียว คนที่ไม่เคยกินมัทฉะทานได้ อร่อยนะทุกคน คนที่ไม่เคยทานมัทฉะก็ทานได้นะคะ ทานง่าย ใครที่เอออยากลองทานมัทฉะครั้งแรกเนาะ แนะนำตัวนี้เลยค่ะ มัทฉะน้ำมะพร้าว เป็นซอง เป็นผง แล้วก็ชงง่าย นี่ได้มาแบบนี้เลย น่าทานมากๆ อร่อยมากๆ